สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับอีเวนต์จี้ halloween นะครับ สำหรับอีเวนต์นี้ก็มาให้ตามหากันถึง ห้า จี้เลยนะครับ สำหรับการตามหานะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆจะต้องปิดจี้ธรรมดาให้ได้ก่อนนะครับ โดยใช้วัตถุดิบถึง หก เอส เลยนะครับ โดยตกเฉลี่ยจี้ละประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน เพชรนะครับ ขั้นต่ำนะ ถ้าใครที่เพชรไม่พร้อมแนะนำให้ข้ามเลยนะครับ เพราะว่าถ้าคุณปิดมาแล้ว คุณก็จะต้องไปเติม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทต่อชิ้นอีกนะ เพื่อที่จะได้จี้ที่มีความสามารถเหนือกว่าจี้ดาร์กนะครับ ซึ่งมันสวยจริงๆนะ ทั้ง skin ทั้งความสามารถสูงกว่าจี้ดาร์ก แต่ก็สำหรับคนที่มีงบนะครับ ใครที่ไม่มีงบอีเวนต์นี้ก็แนะนำให้ข้ามนะครับ <laughs> ทุกคนครับ เรามาเริ่มกันที่จี้แรกเลยนะ นั่นก็คือ Power Halloween หมวกโล่ซูเปอร์นะครับ จี้เนี่ยจะเหมาะกับจี้เกาะลอยฟ้าราชาที่ถูกเนรเทศนะครับ เป็นจี้ที่เอาไว้ combo กันนะ ถ้ามีหมวกใบนี้ก็ต้องมีเกาะลอยฟ้าราชาที่ถูกเนรเทศนะครับ ซึ่งจี้ Power Halloween หมวกโล่ซูเปอร์นะครับ จะเหมาะกับตัวละครที่ไม่มีโล่ในตัวเองนะ อย่างเช่น พระอภัยมณี โดยอน แชมิน แล้วก็มันวอ โคทั้งสองเวอร์ชันนะครับ จี้เนี้ยจะเหมาะมากๆเลยนะ ใครที่เป็น main ตัวละครเหล่านี้ก็ปิดไปใช้กันได้นะครับ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดก็ควรจะใช้กับเกาะลอยฟ้าราชาที่ถูกเนรเทศนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นจี้ Power Halloween หมวกราชาที่ถูกเนรเทศนะครับ จี้เนี้ยก็จะเหมาะกับตัวละครที่มีโล่ในตัวเองอยู่แล้วนะ ยกตัวอย่างเช่นเมเลียวแล้วกัน เมเลียวจะมีเซตเทพนะครับที่เอาไว้เล่นกับหมวกนี้โดยเฉพาะนะครับ ซึ่งเป็นเซตที่โหดมากนะ แต่ในเซตนี้คุณจะต้องหาออฟกันวิกมาใส่ด้วยนะครับทำให้เมเลียวนั้นมีป้องกันการขังคุกในตัวเองด้วยนะครับ ถือว่าเป็นเซตที่ดีมากๆเลย แต่โดยส่วนใหญ่แล้วคนมักจะนิยมนำหมวกราชาที่ถูกเนรเทศนะครับมาเล่นกับเกาะลอยฟ้าโลซูเปอร์นะ เพราะว่ามันเป็นจี้ที่แบบ combo ลงตัวกันได้อย่างดีเลยนะครับ เหมาะกับตัวละครที่ไม่มีโล่ในตัวนะสองจี้เนี้ยเนี่ยคู่กันเลยเนี่ยหมวกราชาที่ถูกเนรเทศกับเกาะลอยฟ้าโลซูเปอร์นะครับ อารมณ์จะคล้ายๆกับ หมวกโลซูเปอร์นะบวกเกาะลอยฟ้าราชาที่ถูกเนรเทศนะครับ ซึ่งสองเซตที่กล่าวมานะครับมันสามารถใช้ทดแทนกันได้นะ อยู่ที่ว่าเราจะจัดออฟอะไรยังไงนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีเลยนะ ต่อไปนะครับจะเป็นจี้ Power Halloween เกาะลอยฟ้าโลซูเปอร์นะครับ จี้เนี้ยโดยส่วนใหญ่แล้วนะ คนทั่วไปเขาจะเอาไว้ combo กับหมวกราชาที่ถูกเนรเทศนะครับ ถ้ามีจี้นี้ก็ต้องมีจี้นี้ ถ้ามีจี้นี้ก็ต้องมีจี้นี้ มันเอาไว้ combo คู่กันนะครับ เหมาะกับตัวละครที่ไม่มีโล่นะ ต่อไปนะครับจะเป็นจี้ Power Halloween Card เชิญปาร์ตี้บ้านต้องสาปนะครับ โดยจี้เนี้ย จะคล้ายๆกับไมกุหลาบต้องสาปนะครับ แต่แตกต่างกันตรงที่มีกันวิกกับไม่มีกันวิกนะ โดย โดยจี้การ์ดเชิญปาร์ตี้บ้านต้องสาปเนี่ยเหมาะกับการเอาไว้เล่นกับจี้ที่มีกันวิกในตัวเองอยู่แล้วนะ เช่นรองเท้าปีโค รองเท้ากับดักยูนิคอร์นหรือว่าคนที่มีกันวิกอยู่ในจี้ชิ้นอื่นๆอยู่แล้วนะครับ สามารถเอาจี้เนี้ยไปใช้ได้นะ ต่อไปนะครับจะเป็นจี้ Power Halloween Biker กระต่ายดำนะครับ โดยจี้ชิ้นนี้เกิดมาเพื่อพี่โคร่างแรกเลยนะครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับ เป็นจี้เทพของพี่แกเลย และก็อาจจะใส่กับพระอภัยมณีในบางเซตได้ ใส่กับโดยอนในบางเซตได้นะครับ ก็ลองไปจัดจี้กันดูนะครับ อ่ะทุกคนครับ ต่อไปจะเป็นจี้เก่าที่กลับมาเละหลังนะ โดยจี้ที่ผมจะแนะนำเลยนะสำหรับคนที่เป็น main ไนกี้นะครับ ที่เอาไว้ลงลีกหรือแผนที่ Wonderland นะครับ หรือว่าดินแดนมหัศจรรย์นะ แนะนำเป็นหมวก Discharge Titanium นะครับ จี้เนี้ยเหมาะกับไนกี้มากๆเลยนะ แล้วก็เหมาะกับแผนที่ดินแดนมหัศจรรย์มากๆเลย ใครโดนไนกี้ combo เข้าไปนี่ก็เรียบร้อยเลยครับ ต่อไปนะครับทุกคนคือสิ่งที่ต้องทำในอีเวนต์นี้นะ นั่นก็คือ การตามหาชิ้นส่วนต่างๆนะ อันนี้ A บวกอันนี้นะ ให้ทุกคน login เข้าเกมทุกวันนะครับ ส่วนอันนี้ได้จากการที่เราชนะ ห้ารอบนะครับ ให้เราไปดูที่จดหมายนะ อ่ะ นี่ไงครับทุกคนเนี่ย มันก็จะมาอยู่ในจดหมายนะ A บวก แล้วก็ ถ้าเราเล่นชนะ ห้ารอบปุ๊บเนี่ย เราก็จะได้ลูกบาศก์มาเปิดนะ จากนั้นนะครับทุกคนพอเราเปิดเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้ว หรือว่าเราทำ quest ทุกวันครบแล้วนะเนี่ย เราก็จะสามารถมากดรับ หนึ่งพัน เพชร แปดร้อย เพชรได้นะครับเนี่ยแล้วก็รับเนี่ยได้นะทุกคนนะ ห้ามพลาดเลยนะ ได้เพชรง่ายๆเลยนะครับ ต่อไปนะครับ เที่ยวรอบโลกกลับมาแล้วครับเพื่อนๆ ห้ามพลาดเลยนะ อ่ะทุกคนครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังเลยนะ ว่าจี้แต่ละชิ้นเนี่ยจะต้องใช้เพชรขั้นต่ำเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน เพชรนะครับ แล้วก็ตังอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ ถ้าใครที่งบไม่พอแนะนำให้ข้ามเลยดีกว่าครับ ไปรอ patch ใหญ่เลยนะ วันที่ สามสิบเอ็ด ที่จะถึงนี้นะครับ แต่ถ้าใครที่เป็นสายสะสมหรือชอบความเท่ชอบจี้เปอร์เซ็นต์ที่สูงกว่า Dark นะครับ และมีงบพอก็แนะนำให้จัดกันเลยครับ ว่าคุ้มค่าแน่นอนนะ มันเป็นจี้ที่สวยมากเลยนะ ความสามารถก็ เหนือกว่าจี้ Dark ทุกประการนะครับ จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่ในวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ อัปเดต patch ใหญ่นะครับทุกคน ฝากกดไลค์ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆจากช่องผมนะ แล้วเจอกันใหม่ในวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ไปละ บ๊ายบาย